สามเทคนิคที่ทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าคุณค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการที่เราจะต้องทำให้ลูกค้าชอบเราก่อนนะคะ โดยการที่เราออกสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยละค่ะ ข้อที่สองนะคะ เมื่อลูกค้าเขาเห็นเราบ่อยๆนะคะ เขาก็จะรู้ว่าเราเป็นคนนิสัยใจคอยังไงนะคะ เขาก็จะเริ่มเอ่อเชื่อคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรเนี่ยคุณจะโปรโมทสินค้าของคุณว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ย เขาก็จะรับฟังนะคะ แล้วข้อที่สามนะคะ ก็คือสนับสนุนค่ะ คือสินค้าของคุณนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นสินค้าที่สามารถแก้ปัญหาให้กับตัวเขาได้ตอบโจทย์เขาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอสุขภาพหรือว่าความงามนะคะ สินค้านี้นะคะ เขาก็จะเกิดความมั่นใจนะคะ เชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ แล้วเขาก็จะตัดสินใจในการซื้อสินค้าแบบง่ายๆเลยค่ะ